สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ฝรั่งลองใจคนไทยขอกินผลไม้ฟรีจากพ่อค้าก่อนตอบแทนแบบนี้ นี่แหละบทพิสูจน์คนไทย หนุ่มฝรั่งลองใจขอกินผลไม้ฟรี บอกไม่มีเงินให้ สุดท้ายพ่อค้าภูเก็ตหยิบมะม่วงออกมาหั่นใส่ถุงให้ ก่อนจะถูกตอบแทนความใจดีทำอึ้ง กลายเป็นไวรัลทันที หลังลุค เออร์วิน ชาวต่างชาติผู้ทำคอนเทนต์ลงในติ๊กต็อก เดินทางมาเที่ยวที่ภูเก็ต ก่อนจะทำคลิปลองใจพ่อค้าผลไม้ไทย ทดลองขอกินผลไม้ฟรี ก่อนบอกว่าไม่ได้กินอะไรมาทั้งวัน และไม่มีเงิน ทว่าพ่อค้าผลไม้ชาวป่าตองคนนี้ถามกลับว่าจะกินอะไร เมื่อชาวต่างชาติบอกว่าอยากกินมะม่วง พ่อค้าก็หยิบมะม่วงออกมาหั่นใส่ถุงให้โดยไม่คิดเงิน ทั้งที่เขาพยายามถามซ้ำหลายครั้งว่าไม่คิดเงินจริงๆ ใช่ไหม พ่อค้าก็ยืนยันคำเดิมว่าให้ฟรี อย่างไรก็ดีสุดท้ายเขาก็เฉลยตอนท้ายว่านี่คือการทดสอบลองใจ และพี่คนขายใจดีมากๆ เขาจึงอยากจะให้รางวัลเป็นเงินปึกใหญ่รวม 2,000 บาท ขณะที่ทางพ่อค้าก็ยังยืนยันจะเอาแค่ 50 บาทเป็นค่ามะม่วง แต่ลุคไม่ยอม เอาเงินทั้งปึกนั้นยัดใส่กระเป๋าพ่อค้าไป งานนี้ได้รับเสียงชื่นชมจากคนไทยจำนวนมากและคอมเมนต์ในคลิปไปในทางเดียวกันว่าคนไทยส่วนใหญ่เป็นคนใจดีมีน้ำใจ แล้วบอกเจ้าของคลิปอีกว่าต้องได้กลับมาเที่ยวที่ไทยอีกแน่นอน ค่ามะม่วง 50 บาท ค่าน้ำใจ 1,950 รางวัลของคนมีน้ำใจ ต่อให้คุณลำบากหรือไม่มี อยู่ในไทยคุณจะปลอดภัยและทุกคนพร้อมช่วยเหลือ คุณมาถูกประเทศแล้วครับ คนไทยรวยน้ำใจครับ ใดๆ คือพี่พ่อค้าพูดอังกฤษเก่งด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ
หากเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ